คำนี้เพลงอะไร
คำแรกช่วย
ช่วยเก็บ
ผ้าเช็ดหน้าหน่อย
ฉันหน่อยได้ไหม
เพลงแม่งโคตรน่ารักอ่ะ แต่ดูมันร้องกันดิ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
โคตรโหดเลย
ช่วยเก็บ
ไปครับต่อไป
มา
เดิน
ช่วยเดินไปเก็บผ้าเช็ดหน้าหน่อย
ฉัน
เอาไม่ได้เนาะพูดเป็นเล่นไปมันตอบใกล้เคียงนะเพราะคำที่สามคือคำว่าไป
ช่วยเดินไปก่อน
อ่ะมันจะบอกหรือก่อน
ช่วยเดินไปบอก
บอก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 สามสองหนึ่งช่วยเดินไปบอกเขาทีว่าฉันไม่ให้ไป
ชื่อเพลงว่า
ไม่ให้ไป
ให้ไป
สอง
ทีแมนดาว
ถูกต้อง
แหมจิตมุ่งแล้วเราอะ
ให้เดินไปก่อนเลยใครก่อนก่อน
ใครก่อนก่อนคอมเมนต์ครับไม่ใช่
เดี๋ยว ใครรู้ก่อนคอมเมนต์
ใครรู้ก่อนคอมเมนต์เลย